ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota ALTIS เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ
ไว้
ค่ะนี่ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota ALTIS นะคะ
ยางญี่ปุ่นนะแต่สร้าง ไทย
เป็นยาง Toyo Tire รุ่น CR1 ไซส์ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก แล้วก็ยังเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน หกสิบ วัน บริการหลังการขายให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับ Toyota ALTIS ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Toyo Tire รุ่น CR1 ไซส์ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นยางดอกละเอียดนุ่มเงียบเหมาะกับลูกค้าที่เน้นความนุ่มเงียบ ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota ALTIS มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ